ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน สีสันสวยงามมากค่ะ Enjoy eating ค่ะ จะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เราก็มาทอดไก่ ให้เหลืองก่อนนะคะ ทอดเหลืองแล้วเราก็ตักออกจากกระทะนะคะ มาเสด็จน้ำมัน เดี๋ยวไก่ที่คลุกแป้งแล้วก็มาทอดเลยนะคะ ทอดจนเหลืองอร่ามแล้วนะคะ แล้วก็ตัก มาใส่จานมาพักไว้นะคะ เสด็จน้ำมันค่ะ ก็ทอดเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมทำกันเลยค่ะ ไก่ที่ทอดสุกแล้วนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ พริกหวานสามสีค่ะ แล้วก็หอมใหญ่ ก็พริกเผา แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะกระเทียมเจียวให้หอมนะคะ ตอนนี้กระเทียมเจียวของเราก็หอมแล้ว ก็พริกเผานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเปิดไฟแรงนะคะ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวพริกเผาจะไหม้ได้นะคะ ก็เติมน้ำด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ ก็ตามด้วยพริกหวานแล้วก็หอมหัวใหญ่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ หรือว่าซอสแม็กกี้ค่ะ ตามด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ผักสุกนะคะ ผักสุกแล้วเราก็ตามด้วยไก่นะคะ นี่ค่ะ ไก่ที่เราทอดไว้จนกรอบแล้วนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากัน ตามด้วย ต้นหอมค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน สีสันสวยงามมากค่ะ Enjoy eating ค่ะ ตัก ตักเสิร์ฟเลยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ Enjoy นะคะ ยัมมี่ยัมมี่ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าเด็ดค่ะ